สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีที่พ่อทำครับ ผมเปิร์สุวิกรมอมรนันท์จะรับหน้าที่สลับเปลี่ยนกับอาตุ้ยตุยแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมทางบ้านนั้นไปรู้จักกับบุคคลในหลากหลายวงการที่มีชื่อเสียงด้วยกัน และล้วนแล้วแต่มีในหลวงของเราเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยกันทั้งสิ้นแหละครับ หนึ่งในแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเป็นสุภาพสตรีที่ต้องบอกเลยแหละครับว่าตัวตนข้างในของเธอจริง ๆ มีมุมมองอย่างหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องที่เธอสนใจทางด้านเกษตรกรรมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสุภาพสตรีที่นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วเป็นแขกรับเชิญของเราในวัน
จ้าเอ๋โอ้โอ้
อ้าวโอ้โหสวัสดีครับ
ตกใจสะท้อนสั่นนะเอ็นดูนะเอ็นดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณเปอร์ค่ะที่อิมแบบนัดเปอร์มาเนี่ยนะคะ อิมตั้งใจมาออกเดทกับปอแต่ว่าอิมก็อายที่อิมกรี๊ดว่าอิมอายว่าจะเป็นข่าวเปล่าเพราะช่วงนี้ฮอตมาก คืออากาศร้อนค่ะเมือง Thai
<laughs> จริงๆแล้วทางทีมงานนัดให้ผมนั้นมารับประทานอาหารค่ำ
ไม่ได้นัดค่ะนี่
เอามาเลยนัดนัดสิ
เป็นคนบอกเองว่าต้องมากินที่นี่เพราะมันดูโรแมนต์ที่สุดเลยค่ะ
<laughs> เอ อพี่อิมนั้นเป็นคนที่สนใจในเรื่องของทางด้านการเกษตรเป็นอย่างมาก
ที่สุดของที่สุดเพราะว่าเกิดมาจากบ้านนอก
แรงบันดาลใจที่ได้มาจากเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนั้นมาจากไหนครับ
พ่อหลวงของเราค่ะรักมากๆ
อ่า
รักจริงๆ และรักจากใจ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในช่วงหน้านั้นพี่อิมได้เรื่องราวเหล่านี้มาได้ยังไงนะฮะ
ค่ะ
ติดตามชมครับ
ค่ะ ต้องมีเงินเงินคือพระเจ้า คนไหนไม่มีเงินคนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
อ่า
แต่ที่จริงอะไม่ใช่ ที่จริงอะเราสามารถอยู่อย่างพอเพียงได้ เราสามารถวางแผนชีวิตได้ แล้วอยู่อย่างมีความสุขได้
อืม
ร่วมทำความดีโดย ตู้เย็นโตชิบ้าทวิสจากโตชิบ้า โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต กระทรวงวัฒนธรรม คิดและสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์ แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ ลามิน่า ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ระดับโลก
กลับมาในทำดีที่พ่อทำแล้วนะครับแล้วอยู่กับพี่อิมกันต่อตอนนี้อาหารมาแล้ว
ค่ะ กำลังแบบฮึบเลยกำลังทานดินเนอร์แล้วค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ผมได้ข่าวว่าพี่อิมนั้นชอบทานอาหารฝรั่งพอประมาณหนึ่งเลยสั่งอ่า
ปลาร้ามาก
เลยสั่งสลัดมาให้ด้วย
สลัดเนี่ยแหละที่คน Thai ชื่นชอบมากเลยเห็นแล้วน้ำลายสอเลย นะคะ
ให้พี่อิมทานไปด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราคุยกันไปด้วยนะ
ได้เลย
เออ เมื่อกี้เราคุยกันค้างถึงอันนี้พี่อิมเรื่องที่พี่อิมสนใจ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านเกษตรกรรม
ถูกต้อง
มาสนใจตรงนี้ได้เพราะเมื่อกี้พี่อิมบอกว่า ในหลวงของเรา
ถูกต้องอ่ะ
ทางยังไงฮะ
คืออย่างนี้ ย้อนความไปนะเมื่อก่อนอิมเลยปลูกฝังว่าต้องมีเงินเงินคือพระเจ้าแต่สุดท้าย อิมเคยไปออกรายการอีกรายการหนึ่งมาของเมาส์มอยนะอิมไปอยู่บ้านหลังหนึ่งอ่ะสามวันที่ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวอ่ะ
อ่า
โดยการใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ จะทำยังไงก็ได้ มีผักให้มีถ่านให้มีฟืนให้เขาจะดูว่าการวิธีแก้ปัญหาของเราเนี่ยอยู่ได้ไหมอิมก็เห็นผักคะน้าอ่ะวันนี้ทำผัดคะน้าก็ได้ข้าวสารมีให้แต่ทุกทีเราจะหุงจากหม้อหุงข้าวที่กดปึ๊กแล้วรอมันเด้งตึ้งแล้วสุกใช่ไหมอันนี้เราต้องหุงจากถ่านอะ
อืม
และทำไปที่ไหนอะมีเศษไม้จุด
ฝังดินเหรอหุงในดินเหรอ
หุงหุงจากพวกถ่านแบบว่าไม้ไผ่แห้งๆ
อ่าใส่กระบอก
เออหรือเศษไม้ต่างๆเราก็ใส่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 ใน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 ที่จุดจุดเตานะแล้วหุงข้าวปุ๊บเนี่ยผัดผักก็ต้องรีบผัดผักเพราะกลัวไฟจะดับเพราะกลัวจะจุดไฟได้เนี่ยคือมันจุดนาน
ครับ
อิมสามารถอยู่ได้หนึ่งมื้อแล้วโอ้แม่เจ้าดีใจมากนี่ก็คือว่าอิมสามารถอยู่ใช้ชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวได้อะเอาผักเอาไข่เอาอะไรแถวแถวนั้นกินได้
อืม
ความคิดอิมก็เลย เริ่มหายไปว่าเงินคือพระเจ้าที่จริงมันไม่จริงเพราะเราเราโดนสิ่งแวดล้อมมากกว่าว่าเงินคือพระเจ้าแต่ที่จริงอะไม่ใช่ที่จริงอะเราสามารถอยู่อย่างพอเพียงได้เราสามารถวางแผนชีวิตได้แล้วอยู่อย่างมีความสุขได้
อืม
นั่นแหละสิ่งที่อิมได้มาแล้วมันก็เลิศมากจริงๆ
อืม <laughs> แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ
การกิน
อืม
การใช้ชีวิตการรู้ค่า
คุณผู้ชมครับ การรับประทานอาหารค่ำกับพี่อิมในวันนี้ ผมต้องขอบอกเลยครับว่าสนุกมากๆครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้หญิงที่ดูสนุกและก็ร่าเริงอย่างเธอ จะสามารถตกตะกอนในเรื่องของการทดลองไปใช้ชีวิตตามแนวพระราชดำริของในหลวงได้ถึงขนาดนี้ สิ่งที่พี่อิมจะเล่าดังต่อไปนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากครับ ถามจริงๆว่าพอกลับมาใช้ชีวิต ปกติในเมืองกรุงเนี่ย มันเปลี่ยนไปบ้างไหม
เปลี่ยนค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนคือ
การกิน
อืม
การใช้ชีวิตการรู้ค่า อย่างข้าว อิมเคยเห็นชาวนาปลูกข้าวกว่าจะปลูกได้เนี่ยคนภาคเหนือเขาปลูกนะลำบากมากเลย
อืม
อิมจะกินข้าวให้หมดทุกครั้งเพราะทั้งหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจเขาอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืม
รวมถึงผักบางตัวข้าวบางสายทานสายพันธุ์เป็น ความรู้ที่ในหลวงมอบให้กับกลุ่มพวกนั้นให้เขามีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น
อืมทำไมพี่อิมถึงคิดแบบนี้เชื่อไหมว่าในขณะเดียวกันมีคนที่คิด ต่างกับพี่อิม ในอีกแบบหนึ่งเพราะเขารู้สึกว่าชาวนาปลูกข้าวใช่ไหม
อืม อืม
ขายข้าว
อืม
ชาวนาก็ได้ตังค์
ทุโร
เราจ่ายตังค์
อืม
ซื้อข้าว
อืม
อ่าเท่ากับว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับเงินที่เราสูญเสียไปก็ได้แต่พี่อิมไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าอะไรอ่า
ไม่เอาสิ อย่าอย่าคิดอย่างนั้น อย่าคิดว่าเรามีเงินชี้อะไรก็จะได้มา
อืม
เอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราไม่มีเขาล่ะถ้าสมมติเอาชาวนา อยากจะปลูกอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวล่ะ
หรือว่าเงินฉันก็ไม่เอาแล้วต่อให้มาซื้อฉันก็ไม่ฉันไม่ขายอ่า
อ่ะ เขาอยู่ได้เออถ้าสมมติเขาอยู่ได้ของเขาเองอ่ะเขาไม่ทำเราจะมีข้าวกินไหมเพราะฉะนั้นอย่าคิดอย่างนั้นเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเขาถ้าเราไม่มีชาวนาแล้วก็ไม่มีข้าวกินต่อให้คุณมีเงินมากแค่ไหนคุณก็ต้องไปซื้อข้าวที่เมืองนอกกินแล้วกันทั้งนั้นนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีของดีของเราที่อยู่ที่ประเทศ
อืมอืม
Thai แล้วอยู่ที่บ้านของเราแล้วเราต้องรู้ว่ากว่าจะได้ข้าวกว่าจะได้ผักจะได้อะไรมากินอย่ากินให้มันรู้ค่า
ในวันนี้คำว่าอย่ามองหรือตัดสินคนด้วยภาพลักษณ์ภายนอกน่าจะเป็นคำที่ผมสรุปได้จากการพูดคุยกับพี่อิมถึงแนวทางธรรมะที่พี่อิมได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล่ะครับพบกับผมและอาตุ้ยตุยได้ใหม่ในธรรมดีที่พ่อทำครับ
คำว่าพอเพียงในในความหมายที่อิมเข้าใจนะคะคือวางแผนอยู่อย่างพอเพียงไม่ละโมบโลภมากจนเกินไปไม่ได้ติดแบรนด์อะไรจนมากเกินไปเราคุมมันได้นะ
มีให้ใช้เท่าไหน
ก็ใช้เท่านั้น
ก็ใช้เท่านั้นและต้องมีให้เหลือใช้อ่า
มี ต้องมีเงินออมด้วย
ดีซี ชื่นชมทุกความดีครับ